สบายดีเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เรากำลังสิไปล่องเรืออยู่เวียงอยู่วังเวียงเนาะกับทีมงานอ่าไอเท่จำปาสักและ
เขาบอกมันหีบอาบน้ำเขาตื่นก่อนมัน
นี่ นี่ ฟิลแฟนก็มี
ใช่ไปกลุ่มเรียกหมูเด้อ
ไม่บอกว่ากี่
หาแฟนมันยัง
กลับตอนไหน ประมาณสิบนาทีแหละ
เลยแบบเปลี่ยนหมดกระเป๋าเจ้าเลย
ยังไม่
ตอนนี้มาหอดท่าเรือที่จะลองเรือแล้วเนาะทุกคนเนาะอ่าอ่าเนาะตอนนี้เรามาหอดท่าเรือแล้วกำลังเริ่มสิแบบ เอาเรือลงลองเนาะล่องเรือหารัก <laughs> เรืออยากขาวๆเนาะเรือนี่ขาวหนุ่มรอจากแดนใต้เนาะเนาะเรามาเจอผู้สาวงามนะที่แบบจะมาลองเรือแล้วของเราเนาะ
เจ้าสบายดี คนแข่งวังจันทร์บ่เคยมาจากเทื่อเนาะ
ซื้อยังก็
ซื้อนิวตี้เด้อไปติดตามเฟซได้
ซื้อนิวตี้เนาะ อ๋อได้คืนให้โอเค
นิวดาราวงศ์
เดี๋ยวคืนให้ทุกคนเนาะตอนนี้พากันยืนถ่ายรูปอยากตึงนี่คือเรือของเราที่จะลองไปเนาะไอ้เท่รู้สึกตื่นเต้นบ่
บ่ดังดอก
ไอ้บอ
อืม
รู้สึกหนาว
ไปลุยมาเนี่ยเอาเนาะทุกคนเนาะเราก็ทำการแบบลองเรือมาแล้วตอนนี้โอ้ยมีเพื่อนร่วมงามเอ่อร่วมทีมหลายคนอยู่เมื่อยแบบกำลังพายแหละเมื่อยแหละตื่นเต้นนี่ฟิลแฟนฟิลแฟน <laughs> ฟิลแฟนอ่าเปิดเปิดก่อน
จับมือถือมาถ่ายก็ได้
โอ้รอเกิน
เดี๋ยวเด้อเด้อ
สุนทรเนาะ
แม่แม่
ครับครับ
เบียร์ฟรีมีสิบสองปอนด์
อ่ะตามตามอ่าตามมาเด้
เอายกยก
อเย้
โอ้โหเนาะฟิลมันได้เนาะ
เอาค่อยเข้าในคลิปแบบนี้
เนี่ยเจ้าเข่าร้ายกูมูอะไรตอนมาเลย <laughs>
อ่ามาเที่ยววังเวียงเนาะบรรยากาศก็จะประมาณนี้แหละ เพราะว่าตอนแรกจะกลับแล้วทีนี้อยากเที่ยวให้แบบเต็มที่นะพอดีเมื่อวานคิวศิลปินที่มาด้วยก็เล่นตั้งแต่เมื่อวานแล้วแต่จริงๆวันนี้ต้องกลับแล้ว ก็เลยว่า จะอยู่เที่ยวต่ออีกวันหนึ่งเนาะแล้วพรุ่งนี้ก็จะกลับก็เลยพากันมาพายเรือเล่น
เดี๋ยวไอ้ดอกให้ผมหน่อยนะ
มาเจอเนาะ บ่ แรงบ่ แมน ยังที่ลองยาวอยู่ ใช่ใช่ใช่แบบม่วนนั่นนะโอ้ไม่เคยมาแบบบรรยากาศแบบนี้สักทีพระเจ้า One two three ไปเฮ้ยเฮ้ยโอ้
สายปฏินะ
ทีมงานแป้น้อยร้อยหัวกันแล้วกันนะคนนี้
สวยมาก อ่า เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมบังคับเรือ ไม่เราถ้าเราเรานั่งเรือเป็นไม่คว่ำ คอยเป็นนายถ่ายเก่านะทุกคนเพราะว่าเป็นสีพายสีพายเหือเก่านะ โอ้ยคอยจักสิถ่ายคลิปตอนนี้
ฝีพายมาก็ฝีดาดเนาะ
<laughs> พอไปจักสิถ่ายคลิปแน่คอยก็ พยายามอยากเก็บภาพบรรยากาศให้ทุกคนเบิ่งนะ ฝากเออ พยายามเก็บภาพบรรยากาศทุกคนในเบิ่งนะฝาก
ยูทูบเบอร์เนาะวันนี้นะ มาพายเรือยูทูบเบอร์พามาพาย
ครับ ยูทูบเบอร์
พายเรือ
Bae mixer
เดี๋ยวพาไปกินกาแฟอีกก็ดิ พาเลี้ยงกาแฟเนาะ
นี่ก็จะเป็นพายังเออพาลงบ่โอ้โหกันเนาะทุกคนเนาะก็จะเป็นแบบ โซดาเบียร์แคมน้ำคลองแคมเออแคมน้ำซ่องเนาะ รู้สึกแบบคึกคืนและตื่นเต้นเนาะ อยากให้ทุกคนในเบิ่งอ่า วิวบรรยากาศ น้ำซ่องแล้วก็ ภูเขาแบบธรรมชาติเนาะก็จะ เขียวสดใสงามตาเนาะทุกคนเนาะ เป็นคลิปที่แบบว่า เป็นความทรงจำตลอดไปเลยที่แบบในเมื่อ ล่องเรือ แล้วก็ รู้สึกสดชื่นแล้วก็มีแห้งใจได้คลิปนี้เป็นแบบคลิปที่แบบว่าข่อย รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ คลายเครียดในหลายอย่างเพราะว่า เรามาล่องเรือมันโอเคได้เลยครับ ได้ชมบรรยากาศ ทิวทัศน์ ฟีลอันแบบว่าธรรมชาติเนี่ยนะ หาได้ยาก มีที่นี่ที่เดียวประเทศลาวนะทุกคน ภาพบรรยากาศ หวังว่าทุกคนสิ enjoy แล้วก็ม่วนไปนำคลิปนี้เนาะสำหรับทุกคนที่ว่ามาเบิ่งคลิปนี้เด้อ อ่าเนี่ย เป็นแบบว่าเราล่องเรือแบบ เบิ่งภาพบรรยากาศแล้วก็คลายเครียด
เอาไปไหนนั่นไปไหน ไปไหนนั่นไปไหนนั่น ไปไหนไปไหน ไปไหน ไปไหนไปไหน โอ้บรรยากาศแบบดีมากเลย
วิวมันได้เลยเนาะ
อ้าวมาจากไหนนี่ มาจากไหนเนี่ย อ๋อมาจากไหนเนี่ย
ได้ได้ก่อน
ก็คักเนาะเจ้า
บอกว่าผ่อนคลายดี
ผ่อนคลายสมองได้ตอน
มึงผ่อนคลายแต่กูซีเรียสเลยตอนนี้
ทำไมอ่ะ
เบิดเบิดเงิน บ่มีเงินกลับบ้านเนาะ
เบิด
แรกๆก็ผ่อนคลายนานๆไปก็ซีเรียส
บรรยากาศมื้อนี้ก็บ่แดด บรรยากาศโคตรกาศแบบเย็นดีขนาดเลยแบบเพราะว่ามันบ่มีแสงแดดเนี่ยเป็นแบบครึ้มๆเย็นรู้สึกดีเด้ มีพี่ป๋อมเนาะไอ้เท่จำปาสักรู้สึกแบบชิลๆนี่เนาะชิลผ่อนคลายสมองแบบบรรยากาศแบบตอนนี้เราเรามาฮอดประมาณครึ่งทางแล้วมั้งตอนนี้เนาะ
ตอนนี้ก็ประมาณครึ่งทาง
อืมมีแขวนสลิง
สะพาน
อือหือไม่มีคำบรรยายเนาะไม่รู้จะพูดอะไรให้ดูภาพมาแล้วครับ
ตอน
ตอนนี้เฮากะท่าผู้สาวก่อนเนาะเพราะว่า
หาผู้สาว มาแล้ว
เฮาลองมามีแต่ผู้ชายหลายนะมันก็แบบ
หมูสิไปใส่กับไปเนาะแต่ว่าผู้สาวต้องอยู่เดี๋ยวว่าออกอากาศไปนะก็เลยว่าเออเบาเพื่อไป
เออ <laughs> เพราะว่าต้องถามผู้สาวก่อนมีแต่ว่าห้ามตรงมานำกันจังได๋มันก็แบบบ่คึกคืนนะนะ
ว่าไปหาหน่อไม้
ตอนนี้เราจะกลับเรือดีๆก่อนนะ
ได้ได้ให้เราไปอยู่กันเลย
ปาก่อนให้เรือลำนี้ไกลไปก่อน
ดึงดึงแล้วใน
คลิปนี้จะเอาแบบบรรยากาศให้ทุกคนมาเบิ่งเด้อแบบความงามของเมืองวังเวียงเนาะทุกคนเนาะภาพบรรยากาศให้ดูกันแบบชิลๆเพลินๆเด้อนี่มาถึงตรงนี้มาฮอดนี่แบบโคตรเย็นเลยแบบบรรยากาศดีนะคือแบบเมื่อวานนี้เรามาเบิ่งคอนเสิร์ตเมื่อวานนี้มาเบิ่งคอนเสิร์ตแล้วก็ว่าสิกลับบัดนี้ก็บ่ได้กลับเนาะพี่แจ็คเนาะอืมก็เลยถือโอกาสแบบเกือบได้เมือก่อนนะเกือบได้เมือแบบเกือบบ่ได้มาล่องเรือแบบคันซั้นแบบพลาดโอกาสนี้เลยก็เลยแบบโอ้ภูมิใจเด้บัดนี้อืมอืมมีที่โดดน้ำบอลลูนนะครับนี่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 จุดชมวิวที่สุดยอดที่สุดคือนี่ต้องได้ขึ้นบอลลูนสักวันหนึ่งแต่ตอนนี้บ่มีเงิน <laughs> ตอนนี้ลองเรือก่อนตอนนี้โอเคเอาบ่ตอนนี้เราลองมาจนสิฮอดปลายทางแล้วเนาะเพราะว่า <laughs> ตอนนี้โคตรเมื่อยแฮงเลยทุกคนพายเรือแบบโอ้เจอแบบแอ่งหินอิหยังแบบเราต้องแบบได้ออกกำลังแน่นะสุดยอดเลย <laughs> เนาะ ตอนนี้ก็เริ่มค่ำแล้วเนาะ เริ่มมืดเริ่มค่ำแล้วทุกคนโอ้ยพูนเข้ามาตั้งแต่พูน ตอนนี้เราลองเรือมามอสีสุดเนี่ยมาเจอ นางฟ้า ผู้สาวเนาะ เฮ้ยพวกนี่แบบอ้อมคางก็จะเต็มไม่ได้แต่ยานพูดนะ
เอามาโทรศัพท์มาเป็นไพ่ปักเซแน่นี่นะ
ตอนนี้เรามาถึงจุดหมายแล้วทุกคนเด้อมีแต่ว่าสิจบคลิปไม่ซ้ำนี่ก็แล้วกันเพราะว่า บ่มีหยังมากมายบ่มีหยังมากมายมีแต่ว่าให้ทุกคนได้ happy กับคลิปนี้เด้อทุกคนเด้อบ๊ายบายฝากกดติดตามช่องด้วยเด้อบ๊ายบาย โอ้ทีมงานเราผลยังอยู่ผลเนาะ เป็นไงพี่แจ็ค
สนุกมาก
เมื่อยป่ะ
เมื่อย
แต่ว่าหน้าแต่ว่าหน้า
<laughs> หน้าซีดป่ะเนี่ย
สนุกแต่ว่าเหนื่อยไงไม่ได้นอนด้วยเมื่อคืน
ไปมื้อแรกเขาไปเจอกันอยู่งานคอนเสิร์ตอีก มีแต่มื้อแรกเขาไปเจอกันอยู่งานคอนเสิร์ตอีกเด้อทุกคนเด้อ ฝากอ่า ปิดคลิปให้นะ
สวัสดีเจอกันอยู่ที่งาน festival
คนนะครับชาวสปปลาววันนี้เนี่ย วันนี้ผมอยากเห็นดวงดาวเยอะๆเลย เธอหากว่าเปลี่ยนให้ฉันเป็นเขา จะทำให้เธอได้เจอกัน
อ่าห้องเพลงมาได้เนาะก็แบบตาติ้งไว้เซอร์นะทุกคนเนาะ
เขา มีความสุข เฮ้ย เต้นขนาดนั้นตลอดเวลาเลยพี่ อ๋อขอบใจหลายครับ แม่ห้างแม่เอาได้ไหมครับ ส่วนที่ต้อง